ผัวเมียครอบครัวขายผู้หญิง ในไทยสมัยโบราณ ขายได้เงินเท่าไหร่ ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเผยแผ่เมื่อวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ความว่า ผู้คนในไทยสมัยโบราณนอกเหนือจากชนชั้นระดับเจ้านายและขุนนางแล้วนี่ครับ ส่วนใหญ่ถูกนิยามว่าไพร่และทาส ในบรรดาชนชั้นไพร่ที่ทำการเกษตรเมื่อประสบปัญหาด้านผลผลิตสืบเนื่องมาจากภัยต่างๆนะครับ สถานะการเงินของชาวนาย่อมยากลำบากจนบางครั้งมักพบชนชั้นไพร่ขายวัวควาย แม้กระทั่งขายลูกขายเมียก็มีนะครับ การขายลูกขายเมียในอดีตปรากฏในบันทึกหลากหลายฉบับนะตัวอย่างหนึ่งก็คือบันทึกขององรีมูโอนะครับอีตาคนนี้แกเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสในยุคศตวรรษที่ 19 นะครับ ซึ่งแกเดินทางมาสำรวจพื้นที่แถวอุษาคเนย์บ้านเราเนี่ยนะครับ บันทึกของแกเอ่ยถึงสัญญาซื้อขาย โดยยกหลักฐานมาจากบันทึกของสังฆราชปลาเลกัวเนื้อหาในสัญญามีว่า วันพุธที่ 25 เดือน 6 ทางจันทรคติ จุลศักราช 1211 ข้าพเจ้าผู้เป็นผัวพร้อมนางมุนผู้เป็นเมียนำลูกสาวชื่อนางมา มาขายให้กับคุณหลวงศรีเป็นเงิน 80 ติกัน เพื่อให้ทำงานรับใช้นายท่านแทนดอกเบี้ย ถ้านานมาลูกสาวของเราหลบหนีให้นายท่านคุมตัวข้าพเจ้าและบังคับให้ตามตัวนางมาส่งคืนนะครับอีตามูโอยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าคนที่มีสถานะเป็นหัวหน้าครอบครัวขายเมียเป็นทาสเป็นเรื่องทั่วไปในหมู่คนชั้นล่างนะครับ และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยและชวนสลดใจอยู่พอสมควรนะครับ ผู้ศึกษาค้นคว้าเอกสารทางประวัติศาสตร์อีกท่านหนึ่งที่พบหลักฐานเกี่ยวกับการขายลูกขายเมียก็คือคุณชัยเรืองศิลป์นะครับ ผู้เขียนหนังสือประวัติศาสตร์สมัยพ.ศ. 2300 2452 ถึง 2453 นะครับด้านสังคมคุณชัยเรืองศิลป์อธิบายไว้หนังสือเล่มดังกล่าวว่า ไม่สามารถหาตัวเลขราคาขายลูกขายเมียอย่างชัดเจนในสมัยรัชกาลที่2ที่3นะครับแต่ในหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษสมัยรัชกาลที่5ซึ่งพิมพ์ในกรุงเทพมหานครโดยหมอสมิธเนี่ยนะครับผู้เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Siam Repository เนี่ยนะครับเขียนเล่าไว้ว่า เขาได้รับฟัง ชาวบางปลาสร้อยปรับทุกข์ว่า หนังสือกรมธรรม์ขายเมียของเขา ต่อหน้าเจ้าพนักงานเป็นเงิน9ตำลึง ครับ เขานำเงินจำนวนนี้มาซื้อที่นาแป้งหนึ่งจากนั้นก็ลงมือปลูกบ้านภายหลังมีญาติของเจ้าของที่ดินมารื้อบ้านและฟ้องขับไล่ออกจากที่ดินผู้ว่าราชการบางปลาสร้อยไม่สามารถตัดสินคดีลงได้ ต้องส่งเรื่องมาให้ในหลวงสมัยนั้นพิจารณา ซึ่งกรณีหมอสมิธแสดงความคิดเห็นวิจารณ์ผู้ว่าราชการบางปลาสร้อยว่าไร้สมรรถภาพนะครับ จากที่ต้องส่งเรื่องคดีแบบนี้มาให้ในหลวงพิจารณาคดีตัดสินนะครับเพราะเรื่องอย่างนี้ยังถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนี่ก็เป็นผู้ว่าราชการนี่ก็ นะครับ ต่อนะครับ สำหรับค่าตัวทาสสินไหมทาสสินไหมหมายถึงทาสที่เป็นชนต่างด้าวนะครับ ผู้ที่ถูกพ่อแม่หรือผัวขายนะครับผู้สมัครใจเป็นทาสเอง ผู้ถูกศาลตัดสินให้เป็นทาสเพราะไม่มีเงินชำระหนี้นะครับ คุณเรืองชัยเรืองศิลป์ค้นคว้าแล้วไม่พบว่ามีระบุพิกัดค่าตัวทาสสินไหมไว้ในกฎหมายนะครับซื้อขายกันเท่าไหร่ก็ได้ คาดว่าอาจถือพิกัดลูกทาสเป็นเกณฑ์นะครับตั้งราคาก็ เป็นไปได้นะครับ ส่วนในแง่ตัวเลขราคาขายในอดีตนั้นพิกัดค่าลูกทาส ลูกครอกนะครับลูกครอกนี่คือลูกที่เกิดจากมารดาซึ่งขายตัวเป็นทาสเพศหญิงที่รัฐบาลสมัยนั้น ตั้งไว้มีดังนี้นะครับ อายุ16ถึง20เนี่ยครับ ค่า ราคาประมาณ10ตำลึงนะครับ ส่วนอายุ21ถึง30ค่าสูงสุด12ตำลึง อายุ31ถึง35ค่า11ตำลึง อายุ36ถึง40ค่า10ตำลึงนะครับอายุ11ถึง45ค่า9ตำลึงนะครับ ทั้งนี้กฎหมายมีระบุค่าตัวไปเนี่ยจนถึงอายุ100เลยนะครับ ทั้งนี้ชนชั้นไทยแตกต่างจากของอินเดียนะครับชนชั้นของไทยไม่ได้ติดตัวมาแต่กำเนิดเหมือนระบบวรรณะของอินเดียนะครับ ของไทยสามารถเลื่อนชั้นได้นะครับแต่จากการศึกษาเรื่องทาสในสมัยอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์โดยคุณชาติชายพนานานนท์ซึ่งศึกษาจากหลักฐานศิลาจารึกสมัยอยุธยา บันทึกร่วมสมัยของชาวต่างชาติและประมวลกฎหมายรัชกาลที่1หมายเหตุนะครับ ส่วนใหญ่และประมวลกฎหมายของรัชกาลที่1ยังคงใช้มาจนถึงรัชสมัยของรัชกาลที่5นะครับ เพราะว่าการเลื่อนชั้นนี่มีให้เห็นน้อยมากนะครับ โดยทาสจะเป็นอิสระได้ก็ต่อเมื่อมีสงครามแล้วอาสาไปรบ เมื่อรอดตายก็จะได้เป็นอิสระนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือหาเงินมาไถ่ตัวเองนะครับ หรือมีคนมาไถ่นะครับ ขณะที่งานวิจัยเรื่องประวัติศาสตร์เศรษฐกิจการเมืองไทยตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงสมัยรัชกาลที่3ระหว่างพ.ศ. 2310 ถึง 2394 นะครับ โดยคนสวิตธีระ สาสวัสดิ์เนี่ยนะครับ ท่านให้ข้อมูลไว้เพิ่มเติมว่า ทาสว่ายากแล้วเนี่ยสำหรับไพร่ขุนนางและข้าราชการเลื่อนชั้นยากกว่าอีกนะครับ ช่วงต้นรัตนโกสินทร์พบหลักฐานเกิดขึ้นครั้งเดียว คือการรัฐประหารล้มอำนาจสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พวกที่มีโอกาสได้เลื่อนชั้นมากกว่าพวกอื่นก็คือ ไพร่ได้เป็นขุนนางและข้าราชการ ไพร่ในช่วงพ.ศ. 2374 ถึง 2392 มี 675 คนนะครับจาก 4,355 คน ได้เลื่อนชั้นเป็นข้าราชการและขุนนางนะครับ